ครับผมนำพาทุกท่านมาเบิ่งนายท้ายครับนายท้ายกิตติ ปีที่แล้วนี่เฮาเป็นยังไงปีที่แล้วเฮาเป็นนายท้ายของเรือสาวสวยเมืองวาริน
ก็ บ่เคยเอาท้ายเรือจักเทื่อครับตั้งแต่เกิดมาพอดี
เป็น
พ่อใหญ่นายท้ายเก่าเพิ่นเฒ่า
เออ
เพิ่นไปบ่ได้เหือแฮงเพิ่นบ่มีก็ได้บ่มีผู้เอาผมก็ได้ลองไปเอาเบิ่งครับ
เออ เป็นจั่งใดบัดผลการ
สนามแรกตกน้ำครับ <laughs>
<laughs> ตกน้ำเขาเฮ็ดจังไดมาตกน้ำ
เขาให้แพ้ฟาวครับเรือชนะอยู่แต่แพ้ฟาว
<laughs> อ๋อเรือสนาแต่ว่าคนนั่นพาตกน้ำเขาเรือให้แพ้
ครับผม
เออ <laughs> สนามใดนี่เว้านี่
สนามบันท่าไข่ครับท่าไข่ท่าสะแบง
ท่าไข่ท่าสะแบงอำเภอ
ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดเด้เนาะพี่เนาะเออเสลภูมิเสลภูมิร้อยเอ็ด
เสลภูมิเสลภูมิร้อยเอ็ด
ครับ
<laughs> เรือชนะแต่คนแพ้ครับตกน้ำ
ครับ
<laughs> นี่ผีพายอันดับหนึ่งของบ้านทางง่อยเอ็นเลยนี่
<laughs> ครับ
<laughs> เอาครับผม
ครับ